ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ที่ไอคอนสยามนะครับเจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์พร้อมกับครอบครัวและคณะผู้บริหารนะครับร่วมไปชมภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Out of the Nest นะ องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ ก็มีผู้อำนวยการสร้างนะครับคุณชวันวัฒน์อริยวรารมณ์ผู้ก่อตั้งและผู้บริหารบริษัท ที แอนด์ บี Media Global ให้การต้อนรับนะฮะ แล้วก็เครือเจริญโภคภัณฑ์ก็จัดกิจกรรมเชิญชวน พนักงานพร้อมกับ ให้พาลูกหลานนะฮะไปชม หนังแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับ ก่อนเข้าชมนะฮะ คุณธนินและครอบครัวก็ร่วมถ่ายรูป นะครับกับมัสคอตตัวการ์ตูนนี่ฮะ ตัวการ์ตูนเอกของเรื่องนะฮะ นี่ ไม่บ่อยนะฮะที่โอ้โหคนระดับคุณธนินเนี่ยจะไป ให้เกียรติชมภาพยนตร์เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับแสดงว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรดีแน่ และเมื่อคุณธนินชมเสร็จแล้วก็ออกมา แสดงความเห็นนะครับ
ข้อที่หนึ่งนะครับ ความคิดดีที่จะเป็นประโยชน์ทำให้คนที่ไม่เคยมีความรับผิดชอบเกิดมีความรับผิดชอบดีขึ้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็แสดงถึงว่าเทคโนโลยีใหม่ๆของโลกเนี่ยมันกลับเจริญก้าวหน้า เหมือนกับคนมาแสดงบางทียังยิ่งกว่าดีกว่าคนแสดงอีก
ท่านประธานชอบตัวละครไหนมากที่สุดครับ
ครับ ชอบหมดหมดทุกตัวเพราะมันมีมีคนละแบบแพะก็แสดง มีบทบาท ที่จะไม่เอาไหนเลยไม่มีคนอิสระเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบก็กลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอันนี้ก็สอนให้ว่าคนเราเนี่ยก็มีโอกาสเรียนรู้ถ้าตั้งใจเข้าใจปฏิบัติก็มีโอกาสทำได้ดีที่สุดน่าจะไป ให้ลูกๆหลานๆมาดูนะครับ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ความรู้ทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆด้วย ทั้งมีการ ให้การให้ความรู้ว่าคนเราเนี่ยพัฒนาได้จากคนที่ ไม่เคยเอาไหนเท่าไหร่นะอิสระกลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงด้วยแล้วก็ทำได้สำเร็จด้วยครับ
นี่มาวิเคราะห์ได้พอชมและแสดงความเห็นนะฮะลึกซึ้งนะครับแล้วก็เนื่องจากภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีความสัมพันธ์กันระหว่างประเทศไทยกับจีนนะครับคุณธนินก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับ
สิ่งที่สอนได้ดีที่สุดผ่านภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยคือคุณธรรมด้านไหนครับ
ก็คือความกตัญญู นะแล้วก็เทิดทูน พระมหากษัตริย์ประชาชนก็สนับสนุน แต่มันก็มีคนที่ หวังไม่ดีก็มีคนดีๆมาช่วยทำให้ผู้หวังไม่ดีก็ไม่ได้สำเร็จผมก็ เห็นด้วยนะครับว่าน่าจะพาลูกหลานรวมทั้งอย่างผมเนี่ยมีอายุแล้วก็อยากจะมาดูว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ไม่ต้องใช้คนแสดงก็แสดงยิ่งกว่าคนอีกแล้วก็ซับซึ้งเต็มด้วยเทคโนโลยีเต็มด้วยคนกตัญญูเต็มด้วยทำให้คนที่ไม่มีความรับผิดชอบก็เกิดมีความรับผิดชอบสูงด้วย
กระแสตอบรับดีมากเลยครับที่ที่ไทยนะครับ เราเข้าตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ จนกระทั่งวันนี้วันอาทิตย์วันที่สี่เราได้ยอดเอ่อเยอะมากครับเอ่อตอนนี้น่าจะ สี่สิบ กว่าล้านทั่วประเทศนะครับ เป็นสถิติที่ของหนังแอนิเมชันที่ดีมาก แล้วเราก็ยังไปต่อครับ แล้วก็เพื่อส่งความสุขอันนี้คือมันคือ commitment ที่ผมให้กับทุกๆคนตั้งแต่ตอนที่ผมแต่งงานเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ บนเวทีเราก็มี special clip ตัวนี้ด้วยนะครับว่ามันคือคำสัญญาที่ผมกับคุณบีคิดว่าเราได้แต่งงานกันแล้ว แล้วเราจะทำสิ่งดีๆด้วยกัน แล้วก็เผยแผ่ไปให้ทั่วประเทศและทั่วโลกนี้เท่าที่เราทำได้ครับครับผม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่ามาปลุกกระแสแอนิเมชันของไทยเลยไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของเอ่อ production นะครับ เรื่องของ concept เรื่องของ storytelling เราเริ่มไล่เลยตั้งแต่ conceptual art เนี่ยเราก็ใช้ทีมงานระดับโลกเข้ามา และร่วมกับทางจีนนะครับและมี director จากฮอลลีวูดเข้ามาทำให้สามารถที่จะคอนเทนต์เนี่ย travel ไปได้ทั่วโลกเลยนะครับ เป็นอินเตอร์มาเรื่องของเอ่อตัวของการสร้าง character แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีสามารถที่จะแตกยอดได้นะครับเป็นเกม เป็น merchandising เป็นอะไรได้อีกเยอะเลย เพราะ character มีความโดดเด่นและความน่ารัก
นี่ครับคุณชวันวัฒน์นะฮะก็พูดถึงว่าเคยสัญญากับ
อืม
นะครับเราเข้าตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งวันนี้วันอาทิตย์
คุณคุณบีคือคุณทิพาพรเจรวนนท์นะฮะ ลูกสาวคนเล็กของ
วันที่สี่ เราได้ยอด
คุณธนินเจรวนนท์นะฮะ
เยอะมากครับ ตอนนี้ น่าจะสี่สิบกว่าล้าน
คุณธนินเนี่ยท่านม
ทั่วประเทศนะครับเป็นสถิติที่
ีท่านมีลูกอยู่ เออห้าคน
ของแอนิเมชันที่ดีมาก
นะครับ คุณบีนี่เป็นคนเล็ก
เราก็ยังไปต่อครับ
ครับ
นี่ก็คือ
แล้วก็เพื่อส่งความสุข
ภาพยนตร์เรื่อง
คือ
เอ่อ Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบนะฮะเท่าที่ฟังคุณชวันวัฒน์บอกเนี่ยอาจจะมีภาคต่อนะ
อืม ๆ
อาจจะมีภาคต่อ ภาพยนตร์เรื่องนี้ท่านผู้ชมฮะ เอ่อเรื่องย่อก็เกิดขึ้นที่อาณาจักรแห่งหนึ่งนะครับมีพ่อมดตัวร้ายนะฮะ กำลัง วางแผนลักพาตัวเหล่าองครักษ์นะฮะ รัชทายาท ที่กำลังฟักไข่รอวันลืมตาดูโลกเพื่อบังคับให้ องค์ชายนะผู้ที่เป็นพ่อเนี่ย ขององค์รัชทายาทเนี่ยสละราชบัลลังก์ ให้กับ ให้กับพ่อมดนะฮะ นี่คือจุดเริ่มต้นของภารกิจสุดป่วนนะครับ เมื่อ อาเธอร์อาเธอร์เนี่ยเป็นแพะตัวนี้ฮะเมื่อสักครู่นี้นะ
อืม
เป็นแพะวัยรุ่นนะที่มีความทะเยอทะยานมากกว่าใครแล้วก็จริงๆแพะก็ คุณสมบัติก็ไม่ค่อยเป็นโลเป็นพายอย่างที่คุณธนินบอกฮะ
ตัวใหญ่เบิ่มเลยนะ
แต่พอมารับภารกิจนี้ต้องมาดูแลลูกเจี๊ยบนะวัยละอ่อนถึงเจ็ดตัวก็ทำให้มีบุคลิกเปลี่ยนไปจนกลายเป็นเอกลักษณ์นะฮะแตกต่างจากบุคลิกเดิมอย่างสุดขั้ว นี่ อันนี้เป็นแอนิเมชันก็มีการให้เสียงพากย์นะฮะ ให้เสียงพากย์แพะหนุ่มเนี่ยให้เสียงโดยอาเธอร์ฮะ โดย ต้าอูพิทยานะครับ แล้วก็ เซียนโทสตัวละครสุดยอดปรมาจารย์อีกตัวหนึ่งให้เสียงพากย์โดยน้าต่อยเซมเบ้
อืมผมน่าต่อยเซมเบ้
นี่ นี่แบบมือพากย์ระดับตำนานนะฮะ ก็มาระดมกำลังกันพากย์ให้กับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้นะฮะ
อืมอืม
ก็ไปติดตามชมกันได้ครับท่านผู้ชมฮะ นี่
องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ
แล้วก็ทำเงินสูงในประเทศจีนด้วยนะฮะ
เป็นแค่พี่เลี้ยงเด็ก
นี่
นี่นะท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ เก้า กันยายนนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการเปิดให้บริการตั้งหัวเสงนะตั้งหัวเสงตรงธนบุรีนะฮะ วันนี้จะเปิดให้บริการเป็นวันสุดท้ายหลังจากที่เปิดดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับทางตั้งหัวเสงก็มีประกาศ ประมาณว่าได้รับหนังสือแจ้งจากการไฟฟ้านครหลวงเพื่อขอยุติการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับอาคารสรรพสินค้า สิบสอง ชั้นสาขาธนบุรีในวันอังคารที่ สิบ กันยายนเวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปก็คือการไฟฟ้าจะหยุดจ่ายกระแสไฟให้กับตั้งหัวเสงตั้งแต่พรุ่งนี้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ